สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบพี่เล็กกับพี่อันเหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานวันพุธเราหยุดไปวันนี้วันพฤหัสนะคะ เปิดมาลูกค้ามาโอ้หนาแน่นนะคะ ตอนนี้ยอดขายเราอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย กว่าโครนนะคะ เวลาใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆเป็นช่วงเวลาที่ ลูกค้ากินข้าวนะคะ สนุกดีนะคะ วันนี้เตรียมของก็ไม่ติดนะคะ มีรอข้าว มีรอหุงข้าว เพราะว่าหม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวข้างหลังมันจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะคะ อ่า แล้วคราวนี้สวิตช์มันไปเป็น off นะคะ ข้าวก็ไม่เดือดสักที น้อง น้อง อ่า น้องผู้ชายเขาซื้อเปรี้ยวหวานไก่กรอบ แล้วก็ปอเปี๊ยะสองชิ้น เขาต้องรอข้าว รออะไรเนี่ยประมาณยี่สิบนาทีน่ารัก เขา เขารอได้ พี่ก็เลยให้ปอเปี๊ยะไปแถมไปชิ้นหนึ่งนะคะ แถมปอเปี๊ยะไปชิ้นหนึ่ง อะไรแถมได้เราก็แถมเนาะ ที่แบบว่าเออแถมเราไม่ขาดทุนเรา เพราะว่าน้องเขาก็แบบ พี่ก็เสนอไปว่าเอาเส้นลวกแทนไหม เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวลวกแทนแบบน้องไม่ไม่เอา เปรี้ยวหวานต้องกินกับข้าวเนาะว่าอย่างนี้ถึงจะอร่อย อืม อันนี้พี่ พี่ทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงกินนะคะ แต่ว่ายังไม่ลงเมนู ลูกค้าเลยยังไม่สั่ง เดี๋ยวจะลง เมนูวันเสาร์นี้ อืม อืม ใช้ พี่ลองทำใช้เอ่อน้ำพริกเผา ยี่ห้อแม่พลอยนะคะ ปกติส่วนมากทุกคนก็ใช้ยี่ห้อพันท้ายใช่ไหมคะ พันท้ายเนี่ยจะหวานนำ นะคะ เนี่ยค่ะแม่พลอย พี่ไปซื้อที่ร้านสตูแคสแล้วมันไม่มียี่ห้อพันท้าย ก็เลยได้แม่พลอยมา สีสวยนะคะ ไม่หวานมากจะ อ่า จะ จะ จะเผ็ดนำแต่ว่าไม่เผ็ดมาก ทีนี้ถ้าเกิดใครที่ชอบรสหวานนะคงต้องเติมน้ำตาลแบบ ไปตัดสักปลายช้อนนะคะ แต่สีสวยนะ ทำต้มยำน้ำข้นนะ สียังสวยแน่เลย อืม แต่ไก่ผัดเม็ดมะม่วง อ่า ลูกค้าชาวนอร์เวย์ก็ ชอบนะคะ ต้องมีตอนแรกพี่ไม่เอา <laughs> พี่ไม่เอาเพราะว่าอะไร เพราะว่าเม็ดมะม่วงมันแพง เม็ดมะม่วงหิมพานต์มันแพงไง อืม แต่ว่าลูกค้าชอบก็เลยเลยต้องเพิ่ม พี่ต่ายช่วยสั่งเม็ดมะม่วงให้นะคะ ลังหนึ่ง สองพันเก้าร้อย โครน เทออกมาแล้วได้ประมาณ พวกพี่ก็เลยเอามาเก็บในลังพลาสติกนะคะ มันจะได้สะอาด แล้วก็เก็บง่ายเนี่ย เทออกมา สองพันเก้าร้อย โครนอ่ะ เทออกมาเต็มเนี่ย สามลัง โอ้ ใช้ได้นานมากเลย ดีดีดี แล้วก็ทยอยเอามาทอด ช่วงนี้คนมาเยอะแล้วก็เอามาทอดนะคะ วันนี้ทอดเมื่อเมื่อวาน นะคะ ทอด ปอกเบี้ยขึ้นก่อน นี่ ทอดเก็บไว้ทีละประมาณเท่านี้นะคะ ตอนนี้คนยังไม่ยุ่งมาก วันนี้สนุกดีใจเดี๋ยว ก่อนจะปิดร้านก็คงจะถึง เราลุ้นให้ถึงสี่พันนะคะเราจะลุ้นให้ถึงสี่พันตอนนี้ก็กี่โมงเองเดี๋ยวนะ ตอนนี้อีกสิบห้านาทีหกโมงเย็นนะคะมีเวลาสองชั่วโมง อืม ปอเปี๊ยะก็ขายดีแล้วก็ ดีใจตรงที่ว่า ลูกค้านะคะวันนี้เป็นลูกค้าที่เคยกินทั้งหมดเลยแล้วเขากลับมาซื้ออีก ครั้งที่สองครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ก็มีดีใจนะคะที่เขากลับมาซื้อซ้ำอืมคนใหม่ก็มีคนใหม่หน้าไม่หน้าตาไม่คุ้นเนี่ย สองสามราย นะคะ ก็ดีใจมากเลยนะคะเมื่อยขา <laughs> ขอนั่งขอนั่งแล้วเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวจะเก็บร้านนะคะ แล้วคืนนี้ก็จะทำออเดอร์ให้โรงงานจีน ที่ทำงานพี่เล็กนะคะเป็น พะแนง ไก่แล้วก็ทานกับข้าวนะคะก็ทำเป็นที่เล็กๆทำถ้วยเล็กๆนะคะหัวหน้าบอกให้ทำแบบไม่ต้องทำแบบว่า สตูประชูนหรือว่าใหญ่เป็นดินเนอร์แบบนั้นเอาแบบ ที่เล็กๆนะคะพี่ก็เลยทำครึ่งที่ก็คิดราคาลงมาต่ำลงมาแต่ว่ามันเจ็ดสิบคนนะเนาะ เราก็เออ ได้อยู่ได้อยู่นะคะเดี๋ยวคืนนี้ก็จะทำน้ำพะแนงหั่นไก่หั่นผัก น้ำพะแนงเนี่ยปรุงจากบ้านไปเลย แล้วผักนี่ก็หั่นไว้แล้วไปถึงนู่นก็เอาไปแกงรวมกันแล้วก็ทยอยเสิร์ฟ แกะดอกด้วยเดี๋ยวจะแกะดอก อ่าแครอทนะคะเพื่อนๆที่เคยตามพี่เล็กมาก็จะเห็นพี่เล็กทำคลิปไว้อยู่นะถ้าใครอยากทำเป็นก็ไปค้นดูได้ใน playlist นะคะสอนแกะสลัก สวยโอเคค่ะขอบพระคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้พี่เล็กกับพี่อันนะคะรับรองว่า เราสู้ไม่ถอยนี่เป็นเพียงอ่าแค่การเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นเนี่ยทำให้เราได้เรียนรู้หลายอย่างนะคะทั้งความต้องการของลูกค้าทั้งสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงในการทำงานทั้งสิ่งที่เราจะต้องทำอะไรให้มันรวดเร็วอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆสะสมประสบการณ์ไปเชื่อแน่ว่าถ้าถึงหน้าร้อนที่จะมาถึงเนี่ยเราสองคนก็คงจะมีความเชี่ยวชาญ มากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะรองรับลูกค้าได้เต็มที่นะคะสำหรับวันนี้พี่เล็กกับพี่อาจต้องขอตัวลาไปก่อนพี่อาจขึ้นเอาไปขึ้น <laughs> ขึ้นไปข้างบนไปล้างกระทะคือ หมดไปเซตหนึ่งแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ